ไหมทอง สวัสดีค่ะ ไหมทองรอบนี้นะคะ จะเป็น ไหมแน่นเต็มทุกเม็ดเหมือนกัน จะขนาดประมาณ 10 มิลนะคะ น้องโรตีจัดโปรที่ 1,500 บาททุกชิ้นเลยค่ะ ตอนนี้มีมาทั้งหมด 4 ชิ้นนะคะ ใครสนใจก็สอบถามทักเข้ามาได้เลย 1,500 บาท ไซส์ 10 มิลนะคะ สามารถวัดรอบแขนส่งมาให้น้องได้เลย เดี๋ยวน้อง ร้อยให้ค่ะ ร้อยให้ฟรีเลย แล้วก็ เม็ดที่เหลือน้องก็คืนให้พร้อมแถมอุปกรณ์ให้ทุกชิ้นนะคะ สวยมากค่ะ ไหมทองเต็มทุกเม็ดเลยค่ะ ไซส์ 10 มิลนะคะ 10 มิล 10 มิลนี่เลยค่ะ แต่ว่ามีอยู่อีก1ชิ้นที่เป็นไซส์ 12 ถ้าใครสนใจก็ บอกน้องได้ ตัวนี้น้องลดเหลือ 2,800 นะคะ ก็จะออกเกรดใสนิดหนึ่ง แล้วก็เม็ดก็จะใหญ่นิดหนึ่ง ไหมเต็ม ไหมเต็มทุกเม็ดนี่เลยค่ะ รับประกันไหมทองแท้เลยค่ะ ถือว่าเป็นราคาที่ดีและราคาจับต้องได้เลย เกรดสวยเลยค่ะ ใครรับชิ้นไหนก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ หรือสนใจคุณหินชนิดอื่นๆก็ทักสอบถามน้องมาได้นะคะ โควิดอยู่บ้านก็ชมของสวยๆกัน ช่วงนี้ยังไม่ได้ออกตลาดนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวส่งฟรีให้ถึงบ้านเลย เก็บปลายทางก็ได้นะคะ น้องโรตีไม่มีบวกเพิ่มค่ะ ให้ความหมายนิดหนึ่งก็ได้ค่ะ สำหรับหินไหมทอง เป็นหินที่ยกระดับทางด้านฐานะทางการเงินเนี่ยค่ะ ช่วยในเรื่องของการเจรจาค้าขายนี่ แล้วก็ให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานการเงินได้หมดเลย สำหรับหินไหมทอง ค่ะ สนใจก็สอบถามมานะคะ